สวัสดีค่ะ พบกับรายการ B ทู เอส Home Sweet Home เช่นเคยนะคะ ในช่วง Family Time กับปอสีแบบนี้นะคะ วันนี้ปอสีมี Kitchen Item อันใหม่เลยที่คุณพ่อคุณแม่แล้วก็ที่ชอบอยู่ในห้องครัวเนี่ยต้องมีนะคะ วันนี้เป็น Kitchen Item ที่ มันดีมากค่ะ เพราะว่ามันเป็นแบบ two in one นั่นเอง เอามาใช้ทำอาหารให้กับน้องๆหนูๆเวลาอยู่บ้านนะคะ ได้รับประทานอย่างอร่อยอร่อยกันค่ะ วันนี้กับเมนู French Toast นั่นเองค่ะ กับเมนู French Toast นั่นเองวันนี้วัตถุดิบและอุปกรณ์เนี่ยหาง่ายในตู้เย็นของเราได้เลยนะคะ มี หก อย่างด้วยกันนะคะ วัตถุดิบหลักวัตถุดิบหลักทานโทษนะคะ วัตถุดิบหลักค่ะ ไข่ไก่นะคะ ไข่ไก่หาซื้อได้ตามร้านค้าสะดวกซื้อทั่วไปนะคะ อันที่สองค่ะคือเป็นขนมปังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบธรรมดาหรือที่เป็นโฮลเกรนต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับความสะดวกของคุณพ่อคุณแม่ได้เลยนะคะ อันที่สามค่ะก็คือเป็นเนยแท้นะคะ ชนิดเค็มหรือชนิดจืดก็ได้นะคะ อันนี้ไม่ว่ากันค่ะ แล้วแต่สะดวกเนาะ อันที่สามค่ะก็คือกล้วยหรือผลไม้ที่สามารถ อันที่สี่สิ อันที่สี่นะคะ อันที่สี่กล้วยนะคะวันนี้เพราะว่าปอสี่คิดว่ามันเป็นผลไม้ที่หาได้ง่ายที่สุดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นร้านสะดวกซื้อต่างๆนะคะ ต่อไปค่ะ อันที่ห้าคือนมสดค่ะ นมสดจืดนะคะ ขอย้ำว่าเป็นนมสดจืดอะไรก็ได้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ อันที่หกค่ะ ก็คือเป็นน้ำผึ้งแท้นั่นเองค่ะ คุณพ่อคุณแม่สามารถใช้เป็นช็อกโกแลตซอสก็ได้นะคะ หรือจะเป็นที่เป็นแบบแยมต่างๆ นี่ก็ไม่ว่ากันค่ะ โอเค ก่อนเรามาเริ่มทำปอสีขออนุญาตเปิดเตาก่อนนะคะ เปิดไปที่อุณหภูมิไฟกลางนะคะ ตัวนี้เป็นหม้อ อเนกประสงค์ two in one ของ New Wave นะคะ New Wave นะคะ ซึ่ง ประสงค์แรกเลยก็คือนี่ค่ะ เป็นหม้อที่เอาไปต้มชาบูหรือเป็นต้มมาม่าได้ต่างๆ แต่วันนี้ปอจะใช้ในส่วนของตัวปิ้งนะคะ เปิดไปที่ไฟระดับปานกลางนะคะ ระหว่างที่แบบเราวอร์มตัวกระทะ เราก็จะมาเริ่มทำกันค่ะ โอเค หยิบไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ ตอกไปเลยค่ะ ใส่จาน นะคะ เทนมสดนะคะ กะเอานะคะ ประมาณหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ประมาณนี้นะคะ ระหว่างนี้นะคะ โอเคนะคะ หม้อกำลังแบบว่าได้ที่นะคะ เราก็ตีไข่ก่อนค่ะ French toast เนี่ยเป็นเมนูแบบง่ายๆเนาะ คนไทยเราจะรู้จักในในเขาเรียกว่าขนมปังขนมปัง ขนมปังชุบไข่นั่นเองนะคะ โอเค เราตีไข่เสร็จ หยิบขนมปังมาค่ะหนึ่งแผ่น วันนี้ปอเลือกใช้ที่เป็น whole wheat bread นะคะ ตัวนี้เพราะว่า ในเรื่องของคุณประโยชน์ต่างๆนะคะ แล้วก็ ชุบไปที่ ไข่ที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้ปอสี่ขออนุญาตใช้มือเปล่าไม่ใช่ถุงมือนะคะเพราะปอสี่ได้ทำความสะอาดล้างมือเรียบร้อยแล้วเนาะซึ่งวันนี้ปอสี่ก็ได้ใช้แอลกอฮอล์ ของเวอร์แปดสิบแปดเดี๋ยวปอสี่ก็จะมีขายในช่วง ท้ายรายการด้วยนะคะ ชุบไข่ให้กับขนมปังให้ทั่วๆนะคะ ประมาณนี้โซกไปเลยค่ะแล้วเราก็จะใช้ ตัว butter ที่เรามีนะคะซึ่งตอนนี้ก็ละลายไปแล้ว นะคะ นิดนึงนะคะเทป ลงไปที่กระทะค่ะ มีความร้อนและเป็นกระทะที่ค่อนข้างจะร้อนไวมากเลยนะคะ ตัวนี้ เส้นผ่าศูนย์กลางอยู่ที่ประมาณเกือบหนึ่งฟุตได้เนาะดังนั้นก็ใครที่อยู่คอนโดอยู่บ้านอยู่อพาร์ตเมนต์ก็สามารถ ใช้ประโยชน์ได้นะคะตัวนี้นอกจากเป็นหม้อแล้วยังเป็นกระทะปิ้งย่างต่างๆอเนกประสงค์มากค่ะตัวนี้ราคาไม่แพงด้วยเนาะหกร้อยเก้าสิบเก้าบาท นี่ กลิ่นของเนย จะหอมมากนะคะ ตัวนี้ทำไมปอสี่ถึงเลือกทำเมนู French toast เพราะว่าเป็นเมนูที่ใช้วัตถุดิบน้อยแล้วก็ทำง่ายทำไวแล้วก็สำหรับคุณพ่อคุณแม่ที่มีน้องๆหนูๆอยู่บ้านในช่วงนี้อาจจะเบื่อ เมนู breakfast ที่แบบอาจจะแบบจำเจตัวนี้คือ เป็นเมนูที่ทำง่ายและทำให้คุณน้องๆหนูๆที่อยู่บ้านเนี่ยสนุกกับการรับประทานอาหารด้วยและตัวนี้ก็คือมีประโยชน์ด้วยเพราะว่าโปรตีนจากไข่นะคะคาร์โบไฮเดรตจากขนมปังแล้วก็มีตัวท็อปปิ้งที่เป็นผลไม้ก็คือจะมีวิตามินวิตามินต่างๆนะคะและธาตุต่างๆด้วยเช่นเดียวกันค่ะ โอเคนะคะลองใช้ตัวคีบดูนะคะอ่า อีกด้านหนึ่งได้เลยค่ะ ลองดูนะคะตัวนี้คือมันจะมีกริลลาที่สวยงามนะคะสลับกันระหว่างแบบสีเหลืองทองนะคะแล้วก็สีน้ำตาลที่แบบ ทำให้ดูยิ่งน่ารับประทานนะคะตัวนี้ ระหว่างที่รอตัว French toast สุกปอสีขอ หั่นกล้วยหอมทองตัวนี้นะคะกล้วยหอมทองตัวนี้ก็สามารถซื้อได้ตามร้านค้าสะดวกซื้อทั่วไปเพราะทุกวันนี้เขามีแบบแพคเกจจิ้งขายหาได้ง่ายนะคะและปอสีเชื่อว่าเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งที่หาได้ง่ายนะคะ หั่นแนวเฉียงก็ได้ค่ะตัวนี้นะคะ มือปอสีนั้นสะอาดเลยนะคะเพราะว่าเมื่อกี้ล้างแอลกอฮอล์เรียบร้อยนะคะ หั่นไปเลยค่ะ ระหว่างนี้ก็อย่าลืมดู French toast ตัวเองด้วยนะคะ แบบนี้นะคะอาจจะไม่ต้องใช้หมดก็ได้ค่ะเพราะจริงๆแล้วตัว French toast หนึ่งชิ้นก็คือ ใช้กล้วยได้หนึ่งลูกนะคะโอเคสวยงามแล้ว ขอจานนิดนึงค่ะ นี่ เรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้สุกได้ที่ ปอสีก็ ใส่จานนะคะ แบบนี้ แล้วก็ วางกล้วยหอมทองที่ปอสีนั้นได้ สไลด์ วางข้างบนค่ะ อย่าลืมนะคะ ตัวนี้คือมีคุณค่าทางโภชนาการด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ เพราะว่า กล้วยหอมทองนี่ก็คือมีส่วนในช่วงของในช่วยเรื่องของการย่อยอาหารด้วยนะคะ แล้วก็ย่อยง่าย มีโพแทสเซียมนะคะ นี่นะคะ โอเค ระหว่างนี้นะคะ ขออนุญาตนะคะ อาจจะดูแบบ ยุ่งยากนิดนึง แต่ง่ายค่ะ ตัวนี้ไม่ยุ่งยากเลยนะคะ โอเค ต่อไปนะคะ นี่ค่ะ น้ำผึ้งเนาะ น้ำผึ้งนะคะ โรยลงไปเลยค่ะ บนขนมปังแล้วก็บนกล้วยหอมของเรานะคะ แบบนี้ ตามความชอบเลยค่ะ จะมากจะน้อยก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ หรือถ้าคุณพ่อคุณแม่นอกจากมีกล้วยหอมแล้วมีแบบผลไม้อบแห้งตระกูลถั่วต่างๆ ก็สามารถมาโรย on top ได้นะคะ ก็จะสร้างสีสัน แล้วก็สร้าง texture ให้น้องๆเวลาน้องๆทานเนี่ยได้มีความแบบอร่อยอร่อยกันค่ะ โอเค เสร็จเรียบร้อยค่ะกับเมนู French toast นะคะ น่ารับประทานไหมล่ะคะ โอเค ระหว่างนี้เนาะเสร็จจากการทำอาหารแล้วปอสี่ขอ นิดนึงเนาะ นะคะ หลายๆคนอาจจะสงสัยว่าปอสี่ใช้ อะไรนะคะวันนี้ปอสี่ก็มีมาแนะนำเช่นเดียวกันค่ะ กับ World แปดสิบแปด Waterless Hand Cleansing Gel แบบนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวนี้เลย World แปดสิบแปด Waterless Hand Cleansing Gel ค่ะ ตัวนี้มีแอลกอฮอล์นะคะอยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ มีแอลกอฮอล์อยู่ที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ขนาดแบบแบบซองขนาด สามสิบ มิลนะคะ ตัวนี้พกพาง่ายสะดวกนะคะ ตัวนี้เขาเคลมเลยว่าเป็น cleansing gel ที่มี ส่วนผสมของอะโลเวราและไม่มีน้ำหอมนะคะ ด้านตามด้านหน้าเลย ตัวนี้หนึ่งซองหนึ่งซองสามสิบห้าบาทสามสิบมิลตัวนี้นะคะสามสิบมิลสามสิบห้าบาทสามสิบมิลสามสิบห้าบาทค่ะ สำหรับลูกค้าที่แบบอยากซื้อเป็นแบบกล่องเราก็มีนะคะหนึ่งกล่องหนึ่งกล่องนะคะหนึ่งกล่องมีหกซองนะคะปกติสองร้อยสิบบาทวันนี้เรามีโปรโมชั่นเหลือหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะสามารถทักแชทมาที่ เฟซบุ๊ก B ทู เอส Thailand ได้เลยหรือช็อปที่ ดับเบิลยู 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 ดอท บี ทู เอส ดอท ซี โอ ดอท ที เอช ก็ได้นะคะ แต่เท่านั้นยังไม่พอค่ะตัวนี้ หนึ่งท่านมีสิทธิ์ในการซื้อถึงสามกล่องแบบนี้เลยสามกล่องนั้นหมายความว่ามีสิบแปดซองนะคะจากปกติราคาหกร้อยสามสิบบาทจากปกติราคาหกร้ ร้อยสามสิบ บาทนะคะ เหลือ ห้าร้อยสิบ บาท เฉลี่ยแล้วเนี่ย ถ้าซื้อ สาม กล่อง ตกอยู่ที่ซองละ ยี่สิบแปด บาทจุดสามสิบสาม สตางค์นะคะ คุ้มมากจากซองละ สามสิบห้า เหลือซองละ ยี่สิบแปด บาท หนึ่งซองใช้ได้ สามถึงสี่ วันเลยนะคะ ตัวนี้พกพาง่ายสะดวกนะคะ อย่าลืมนะคะ ทักแชทมานะคะ สนใจหม้อ อเนกประสงค์ ทู in วัน ของ New Wave นะคะ สนใจ ก็ทักแชทมา เรามีสต็อกแบบ ขับขับข้างมากนะคะ เรามีทีมงานตอบอยู่หลังบ้านนะคะ อย่าลืมนะคะ หรือสนใจ ตัว waterless hand cleansing gel แบบนี้เราก็มีนะคะ แบบซองนะคะ หรือแบบสเปรย์ตัวนี้มาใหม่เลยค่ะ ตัวนี้นะคะ ห้าสิบ มิลเป็นแบบสเปรย์นะคะ อยู่ที่ ห้าสิบเก้า บาทนะคะ ห้าสิบเก้า บาท ทักแชทหรือช้อปปิ้งออนไลน์ได้เลยนะคะ ผ่าน B ทู เอส ของเรา โอเค สำหรับวันนี้นะคะ ในช่วงของรายการ B ทู เอส Home Sweet Home นะคะ ช่วง Family Time แบบนี้นะคะ ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่กับเทปหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ